อเมริกาโน่กับ cold brew ต่างกันยังไงครับ
อเมริกาโน่กับ cold brew กาแฟสกัดเย็นใช่ไหมคะ มันคือกาแฟดำเหมือนกัน แต่ต่างกันโดยวิธีการสกัด อเมริกาโน่ก็คือกาแฟที่สกัดโดยเครื่องเอสเปรสโซ่ใช่ไหมคะ สกัดจากน้ำร้อนออกมาเป็นกาแฟดำ ส่วน cold brew ก็คือกาแฟสกัดเย็น ใช้วิธีการสกัดโดยแช่น้ำเย็น อุณหภูมิห้องหรือว่าแช่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ย 12 ถึง 24 ชั่วโมง ส่วนรสชาติเนี่ยก็จะต่างกัน อเมริกาโน่เนี่ยอาจจะมีกลิ่นหอมของกาแฟที่ชัดกว่านะคะ แต่ว่าอาจจะติดขม ติดเปรี้ยวบ้าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย cold brew กาแฟสกัดเย็นเนี่ยจะมีรสชาติที่นุ่มกว่า ดื่มง่ายกว่า แล้วก็ไม่ค่อยติดเปรี้ยวหรือติดขม แล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วย เก็บยาวได้ถึง 1-2 อาทิตย์เลย โดยที่คาเฟอีนไม่ลดลง แล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยนด้วย
แล้วปริมาณคาเฟอีนมีเท่ากันไหม
ปริมาณคาเฟอีนใช่ไหมคะ คือต้องบอกว่าอเมริกาโน่เนี่ยใช้เวลาสกัดสั้นกว่านะคะ ก็จะได้ปริมาณคาเฟอีนที่น้อยกว่า แต่ cold brew กาแฟสกัดเย็นเนี่ยใช้ระยะเวลาสกัดนานกว่า ก็จะดึงตัวคาเฟอีนเนี่ยมาได้มากกว่า ก็จะมีคาเฟอีนที่สูงกว่า แต่ถึงคาเฟอีนจะมีสูงกว่านะคะ มันยังมีปัจจัยอื่นในเรื่องของอุณหภูมิของน้ำที่ใช้เนี่ย มันทำให้การดูดซึมคาเฟอีนเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยต่างกัน อุณหภูมิที่ต่างกันของน้ำกาแฟค่ะ จะส่งผลต่อปฏิกิริยาร่างกาย เครื่องดื่มร้อนเนี่ยจะเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็กระตุ้นอัตราการเผาผลาญ ก็ทำให้คาเฟอีนถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วกว่า แต่ว่าเครื่องดื่มเย็นเนี่ยร่างกายเราต้องใช้เวลาปรับสมดุลอุณหภูมิก่อน ก็ทำให้คาเฟอีนเนี่ยถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดช้ากว่า ถ้าสรุปง่ายๆเลยนะคะ คนที่อยากตื่นไวกระตุ้นสมองแบบ boost เลย จะรีบไปทำงานเนี่ยก็จะเหมาะกับอเมริกาโน่ร้อน จะถูกดูดซึมได้เร็วสุดนะคะ กระตุ้นการตื่นตัวได้เร็วสุด รองลงมาก็คืออเมริกาโน่เย็น boost ช้ากว่า แต่ก็สามารถดูดซึมได้เรื่อยๆเหมือนกัน และสุดท้ายก็คือ cold brew กาแฟสกัดเย็นนะคะ อันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่เหวี่ยงเลย ไม่เกิด caffeine crash นะคะ คาเฟอีนเยอะกว่าก็จริง แต่ค่อยๆ ดูดซึม แล้วก็มีฤทธิ์อยู่ได้นานกว่าด้วย ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะคะ ก็สายออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็เหมาะนะคะ คนที่อยากตื่นเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบ ไม่ต้องการแบบรีบไปทำงานหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะเหมาะกับ cold brew เหมือนกัน ส่วนเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟเนี่ย ตัวกาแฟร้อนนะคะจะสามารถดึงสารโพลีฟีนอลออกมาได้ดีกว่านะคะ ก็อาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงกว่ากาแฟเย็นหรือ cold brew เล็กน้อย ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องทางเดินอาหารนะคะกระเพาะเป็นแผลหรือเป็นกรดไหลย้อนแบบนี้ก็จะแนะนำให้ดื่มเป็น cold brew กาแฟสกัดเย็นมากกว่า เพราะว่ามีกรดต่ำกว่านะคะอเมริกาโน่เนี่ยก็จะมีกรดสูงกว่า เพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี้ยอาจจะไม่เหมาะในการดื่มอเมริกาโน่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกดื่มตามความต้องการแล้วก็จุดประสงค์ได้เลยค่ะ ประโยชน์ก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ